นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ สิบ อันดับรถเก๋งเกียร์ออโต้ คุณภาพดี ราคาประหยัด ไม่เกิน หกแสน บาท รถเก๋ง ยิ่งเป็นรถเก๋งสี่ประตู เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากสำหรับการใช้งานหรือใช้ในครอบครัว หรือใช้ชีวิตประจำวัน ไม่แปลกที่หลายครอบครัวมักจะมองหารถเก๋งราคาถูกและคุณภาพดีไว้สักคันหนึ่ง แต่พอลองค้นหารถยนต์ราคาถูกที่เป็นเกียร์ออโต้ เปรียบเทียบราคารถยนต์ไปสักพักก็เริ่มตาลาย ตัดสินใจไม่ค่อยได้สักที ซื้อรถเก๋งออโต้รุ่นไหนดี วันนี้ Car of Know ได้รวบรวม สิบ รถเก๋งราคาถูก ราคาไม่เกิน หกแสน บาท ที่คุณภาพเยี่ยม น่าซื้อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ว่าแต่จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง Car of Know จะพาทุกท่านไปดูกันเลยครับ Honda Vario Amaze เอช วี ซี วี ที ปี สองพันสิบหก ด้านฟีเจอร์ใหม่บน Honda Vario สองพันสิบหก และ Honda Vario Amaze สองพันสิบหก ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์ยังเป็นรุ่นเดิม เอส โอ เอช ซี ไอ วี Tech ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบ แรงม้า ที่มาพร้อมชุดเกียร์ใหม่แบบ ซี วี ที Earth Dream ให้ความคล่องตัว พร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร สี่ Honda Vario สองพันสิบหก และ Honda Vario Amaze สองพันสิบหก รูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยขึ้น ประกอบด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าใหม่สไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ ชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้า สปอยเลอร์หลังดีไซน์สปอร์ต Honda Vario สองพันสิบหก และ Honda Vario Amaze สองพันสิบหก การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ไร้ความรู้สึกที่พรีเมียมยิ่งขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย เพิ่มช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ชุดเตือนไมล์แสดงข้อมูลแบบ เอ็ม ไอ ดี ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่มาในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมอัจฉริยะด้านคนขับ ไอ เอส อาร์ เอส ถุงลมด้านผู้โดยสารด้านหน้า เอส อาร์ เอส ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบสัญญาณกันขโมย Honda Vario Amaze เอส วี ซี วี ที ปี สองพันสิบหก หรือ Honda Vario เป็นรถเก๋งรุ่นที่ออกมาช่วงเดียวกับตัว Honda Vario สองพันสิบหก แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ โดยรายละเอียดของเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ ความประหยัดพลังงานไปจนถึงห้องโดยสารจะไม่ต่างจากรุ่นเดิมปกติ แต่ในรุ่น Vario Sport คันนี้จะเพิ่มชุดแต่งและฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาจากรุ่นปกติ ทั้งระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ Honda Smart Gear System ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ One Push Ignition System ใครที่ชอบรถเก๋ง Honda Vario ปี สองพันสิบหก แต่อยากจะจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีต้องรุ่นนี้เลยครับ ในส่วนของราคา Honda Vario Amaze เอส วี ซี วี ที สองพันสิบหก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Honda Vario Amaze V ซี วี ที ปี สองพันสิบหก Honda Vario Amaze ปี สองพันสิบหก คันนี้ บอกเลยครับ ว่าใครที่ต้องการรถยนต์สำหรับขับในเมืองแบบประหยัดน้ำมัน และติดแบรนด์ Honda ไว้ Honda Vario Amaze คันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆไปเลยครับ ด้วยการเป็นรถอีโคคาร์ที่มากับการออกแบบให้กระทัดรัด เหมาะสำหรับขับขี่ในเมือง เข้าตอกซอกซอยไหนก็สะดวกจอดง่าย แถมภายในรถเก๋งยังจัดเต็มด้วยฟีเจอร์ ที่คนในเมืองต้องการ ทั้งเครื่องเสียงวิทยุ เอ็ม พี สาม ช่องชาร์จ ยู เอส บี และช่องการเชื่อมต่อสำหรับสมาร์ทโฟนทั้งแบบ เอ ยู เอ็กซ์ และระบบบลูทูธ ขับง่ายด้วยพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันของรถเก๋งอีกด้วย คุ้มค่าสุดๆ ทั้ง New Honda Vario และ New Honda Vario Amaze ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เอส โอ เอช ซี ไอ วี Tech ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที เสริมการควบคุมด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที ใหม่ ที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream พร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร สี่ สำหรับระบบช่วงล่าง เริ่มจากระบบการสั่นสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut อิสระ พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบการสั่นสะเทือนหลังแบบ Torsion Beam แบบ H-Shaft ระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกที่มีช่องระบายความร้อน ส่วนระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรก และระบบพวงมาลัย Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า อี พี เอส ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท Honda City S Turbo ปี สองพันสิบเก้า All New Honda City สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ Honda City ใหม่ใช้เครื่องยนต์ใหม่ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที่มีความโดดเด่นด้านสมรรถนะในการรีดความเร็วในช่วงต้น ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันเกินเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ทั่วไป แบบ Double Overhead Camshaft ดี โอ เอช ซี สาม สูบ สิบสอง วาล์ว วี เทค Turbo ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีด Multi Point พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ประเภทของน้ำมันใช้น้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ความจุ เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี เส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบคูณช่วงชัก เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ คูณ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง กำลังอัดสูงสุด ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที ควบคุมการทำงานเปิดปิดลิ้นปีกผีเสื้อแบบอิเล็กทรอนิกส์ ดี บี ดับเบิลยู All New Honda City สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ใช้ระบบเกียร์ ซี วี ที พร้อมระบบ Shifting Control of Cornering Gravity and G Design Shift ที่สามารถสร้างอัตราเร่งได้อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเพิ่มความนุ่มนวลให้กับสุนทรีในการขับขี่ แต่ก็ยังสามารถสนุกได้ด้วย Paddle Shift ที่จะให้อารมณ์เกียร์ธรรมดาได้อย่างดี สามารถทำ Engine Brake ได้ด้วย ส่วนในรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาใส่มาเป็น ห้า สปีด ที่ทำให้อัตราทดเน้นการขับขี่ที่สนุกสนาน Honda City S Turbo ปี สองพันสิบเก้า อันนี้คือเบอร์หนึ่งของตลาดสำหรับรถเก๋งราคาถูกอย่างรถซิตี้คาร์ ไม่ว่าจะออกมากี่โฉม ชื่อ City ก็ยังครองใจชาวเมืองอย่างไม่รู้คลาย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะ Honda City นอกจากออกแบบได้มาอย่างสวยงามน่าขับขี่ ขนาดตัวรถกำลังพอเหมาะกับการขับขี่ในเมือง ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย เครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที พร้อมขับขี่ นอกจากนั้นรถเก๋งยังมีระบบความปลอดภัยขณะขับขี่ทั้ง วี เอส เอ ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก และอื่นๆอีกมากมาย จัดที่ Honda จัดเต็มมาให้รถยอดฮิต ยอดนิยมของแบรนด์คันนี้ หากคุณซื้อรถเก๋งคันนี้ไปแล้วจะขับง่าย ขายต่อคล่อง มีศูนย์บริการมากมายอีกด้วย ในส่วนของราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี ซีดาน ปี สองพันสิบเก้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี ซีดาน สองพันสิบเก้า หรือ Mazda สอง รถเก๋งซีดานยอดนิยมของชาวกรุงเทพ เพราะเป็นรถเก๋งราคาถูกที่มีสมรรถภาพสูง ห้องโดยสารนั่งสบาย แถมโฉมปี สองพันสิบเก้า นี้ยังสวยงามโฉบเฉี่ยว มาพร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เกียร์ออโต้ หก เอ ที และยังอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันด้านความปลอดภัยชั้นนำที่หลายคนบอกเลยว่าเทคโนโลยีที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นอย่างมากเลยครับ แถมระบบความบันเทิงในห้องโดยสารยังจะเต็มด้วยระบบ เอ็ม แซด ดี Connect เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับระบบความบันเทิง เครื่องเสียงในรถยนต์ของคุณให้เข้ากับสมาร์ทโฟน เพื่อควบคุมจัดการ โดยสามารถทำงานร่วมกับปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย Power ได้อย่างดีเลยทีเดียว ทางด้านเครื่องยนต์ของ New Mazda สอง มีให้เลือก สอง ขุมพลังเหมือนเช่นเคย ตามกฎของ Eco Car Phase สอง ซึ่ง Mazda สอง เป็นรุ่นแรกที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการลงทุน บี โอ แอล นี้ ปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัมต่อกิโลเมตร มาตรฐานมลพิษยูโร ห้า ทำอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดยี่ห้า กิโลเมตรต่อลิตร ติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ เป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อย ติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ เป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อย ส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม Skyactiv G เครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์ว กระบอกสูบคูณช่วงชัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ คูณ แปดสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบสองจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด เก้าสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม Skyactiv G เดิมมีรุ่นย่อย มีทั้ง Standard High High Connect และ High Plus ปรับรุ่นย่อยใหม่ เครื่องยนต์เบนซินจาก สี่ รุ่นย่อยเป็น ห้า รุ่นย่อย หนึ่งจุดสาม อี ราคา ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท หนึ่งจุดสาม ซี ราคา หกแสนสองพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส ราคา หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส ราคาเทอร์ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งจุดสาม เอส พี ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท ดีเซล หนึ่งจุดห้า Skyactiv D เครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว กระบอกสูบคูณระยะชัก เจ็ดสิบหกจุดศูนย์ คูณ แปดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบสี่จุดแปด ต่อ หนึ่ง กำลังอัดสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ในส่วนของดีเซล หนึ่งจุดห้า Skyactiv D เดิมมี สาม รุ่นย่อย Standard High Connect และ High Plus L ปรับรุ่นย่อยใหม่ รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลจาก สาม รุ่นย่อย เหลือ สอง รุ่นย่อย จาก หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท และ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี แอล ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของราคา Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี ซีดาน สองพันสิบเก้า อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท Mitsubishi Attrage จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์และสมรรถนะ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเก้า ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์ ดี โอ เอช ซี สิบสอง วาล์ว เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สามารถสร้างแรงม้าได้ถึง เจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที เพิ่มสมรรถนะด้วยระบบ ซี ดับเบิลยู อาร์ ที่จะเป็นตัวช่วยให้เครื่องยนต์ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเก้า ลดแรงเสียดทานลง ทำงานคู่กับระบบ เอ็ม ไอ วี อี ซี ทำให้ตอบสนองต่ำๆได้อย่างยอดเยี่ยม Mitsubishi Attrage จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า หรือ Attrage ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถเก๋ง อีโคคาร์จาก Mitsubishi ที่สร้างเสียงฮือฮาได้ตั้งแต่เปิดตัว เพราะนอกจากจะจัดฟังก์ชันมาเต็มทั้งระบบความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบกระจายแรงเบรก ป้องกันการลื่นไถล ช่วยการออกตัวทางลาดชัน ฟังก์ชันความบันเทิงในห้องโดยสาร ทั้งหน้าจอระบบสัมผัส พร้อมช่อง ดี วี ดี พร้อมสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน พวงมาลัยเป็นแบบ Power พร้อมปุ่มควบคุม สตาร์ทด้วยปุ่ม ได้ตามฉบับรถเก๋งทันสมัย ครบทุกความต้องการแบบเหลือๆ แถมยังเปิดราคาเทียบเท่ากับ Toyota Yaris Active Entry รุ่นปีเดียวกันด้วย เรียกว่าแฟน Yaris อาจมีบางส่วนปันใจมารับ Attrage คันนี้ด้วยเลย ใช้ในเมืองก็คุ้ม ขับทางไกลก็ประหยัดน้ำมัน ในส่วนของราคา ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Almera ตัว E ปี สองพันสิบเก้า สำหรับ Nissan Almera รุ่นปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับ Display Auto หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธและ Apple CarPlay ได้ รวมถึงฟังก์ชันจอแสดงภาพด้านหลัง Rear View Monitor เพื่อความสะดวกในการถอยจอด Nissan Almera รุ่นปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่รุ่น หนึ่งจุดสอง เอส เอ็ม ที ขึ้นไปจนถึงรุ่น หนึ่งจุดสอง วี แอล Autech ยังนำเสนอรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยและมีสไตล์ ด้วยไฟหน้าฮาโลเจน พร้อมฟังก์ชันระบบไฟหน้า Follow Me Home ใหม่ พร้อมกระจกมองข้างใหม่ มีสัญญาณไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจก ทั้งนี้ Nissan Almera รุ่นปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ โดยขุมพลังยังคงใช้เครื่องขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สมรรถนะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์แปรผันอัจฉริยะ ซี วี ที ชูจุดเด่นด้านอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และปล่อยมลพิษต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตร ถ้าใครชอบการออกแบบรถเก๋งแบบของ Almera S ให้มีการขับขี่ที่สบาย ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และเกียร์ออโต้ แต่ก็ยังแอบอยากได้ฟังก์ชันความบันเทิงภายในห้องโดยสารที่ Almera ไม่มีให้มา เราขอแนะนำให้คุณเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แล้วซื้อ Nissan Almera ตัว E คันนี้เลยครับ เพราะนอกจากรถเก๋งจะดีไซน์สวยงามตามแบบฉบับ Almera แล้ว ฟังก์ชันต่างๆ ยังอัปเกรดจาก Almera S แบบจัดเต็มไปเลยครับ ทั้งพวงมาลัย Power พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม พร้อมวิทยุ เอ็ม พี สาม พร้อมช่องเชื่อมต่อภายนอก นอกจากนั้นยังเพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัย ทั้งเทคโนโลยีสัญญาณเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์ด้านหน้าขณะขับขี่อัจฉริยะ และเทคโนโลยีช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะที่ Almera S ไม่ได้มีอีกด้วย ซึ่งหากรถเก๋งราคาถูกไม่เกิน หกแสน บาทแบบนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก อีโคคาร์ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในส่วนราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท Nissan Almera ตัว S ปี สองพันสิบเก้า Nissan Almera ตัว S หรือ Almera S รถเก๋งจากแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคย ซึ่งเปิดตัวรถซีดาน Eco Car ในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะครอบครัวคนเมืองที่ต้องการการขับขี่ที่สะดวกสบาย ห้องโดยสารที่กว้างขวาง และฟังก์ชันความปลอดภัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ที่แบบสุดๆ โดย Almera S มาพร้อมรายละเอียดเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ รหัส เอส อาร์ เอ โอ ของ Nissan Almera ใหม่ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย พี เอส ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถเก๋งรุ่นเดียวที่ให้เกียร์ออโต้มานะครับ แถมเทคโนโลยีการขับขี่ก็ยังมาพร้อมทั้งพวงมาลัย power และระบบกระจายแรงเบรก ระบบป้องกันล้อล็อก เทคโนโลยีช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และอื่นๆอีกมากมาย แต่เสียดายที่ระบบความบันเทิงในห้องโดยสารจะน้อยไปนิดหน่อย ไม่มีพวกหน้าจอสัมผัสหรืออื่นๆ ตามที่รถสมัยนี้มีกัน แต่ถ้าบวกลบกันแล้ว การได้รถเก๋งเกียร์ออโต้ราคาถูกแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับ ในส่วนของเครื่องเสียงไปติดเองก็ได้ ราคารถจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Almera ตัว V ปี สองพันสิบเก้า Nissan Almera สองพันสิบเก้า Minor Change ใหม่ ถูกเพิ่มระบบไฟหน้า Follow Me Home ช่วยส่องสว่าง หลังจากดับเครื่องยนต์ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบห้า นิ้ว ภายนอกของรุ่นเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมชุดแต่ง Sportec ทั้งหมด ภายในห้องโดยสารติดตั้งพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ D-Shape ย่อมาจากรุ่น Note เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ระบบนำทางผ่านสมาร์ทโฟน และแสดงภาพจากกล้องมองหลังได้ อุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆของ Almera สองพันสิบเก้า ใหม่ ประกอบด้วยไฟหน้า Multi Reflector Halogen ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี กุญแจอัจฉริยะ Intelligent Key พร้อมปุ่มสตาร์ท ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี เซ็นเซอร์กะระยะท้ายเป็นต้น ทุกรุ่นถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ ความจุ หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที และเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด Nissan Almera ตัว V หรือ Nissan Almera รุ่น V ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถเก๋ง สี่ ประตู Almera ตัวรองท็อปที่จัดเต็มทั้งเครื่องยนต์และฟังก์ชันใช้สอยภายใน ที่เพิ่มจากรุ่น E แบบครบครัน ทั้งชุดแต่งพร้อมระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ Nissan Connect ที่มีเครื่องเสียง จอสั่งการระบบสัมผัส แปด นิ้ว กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา ไลฟ์สไตล์คนเมืองเป็นอย่างไร Almera V พร้อมตอบสนองทุกรูปแบบ ในส่วนของราคา Nissan Almera V สองพันสิบเก้า นั้นจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki Ciaz จี แอล Plus ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า Suzuki Ciaz จี แอล Plus ซี วี ที สองพันสิบเก้า รถเก๋งซีดาน สไตล์สปอร์ตจาก Suzuki คันนี้มาพร้อมข้อดีที่ครบทุกความต้องการเลยครับ ทั้งห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบาย เทคโนโลยีการขับขี่ปลอดภัย ระบบช่วยขับ ช่วยเบรก และอื่นๆครบครัน พร้อมช่วยประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเงินในกระเป๋า โดยอัตราการกินน้ำมันของ Suzuki เขาเคลมไว้ที่ว่า Ciaz สองพันสิบเก้า คันนี้กินน้ำมันเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ไปจนถึงฟังก์ชัน ความบันเทิงในห้องโดยสาร ทั้งเพลง ระบบนำทาง ระบบเชื่อมต่อ เรียกได้ว่ามาครบเลยทีเดียว จบที่รถเก๋งคันนี้เลยครับ ไม่แปลกที่หลายคนต้องเริ่มสนใจแบบ Suzuki เกิดมาเพื่อ Ciaz คันนี้ Suzuki Ciaz รถยนต์ Eco Car ด้วยดีไซน์สปอร์ตเนียบ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร วี วี ที สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ดับเบิลยู ดี โดยมีอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร การออกแบบห้องโดยสารที่กว้างขวาง สบาย และพื้นที่กับเก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ทำให้เป็นรถที่ขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และการประหยัดน้ำมันอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ของ Suzuki Ciaz จี แอล Plus ซี วี ที สองพันสิบเก้า จาก จี แอล ซี วี ที สองพันสิบแปด หน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดสอง นิ้ว เพิ่มสเกิร์ตหน้า เพิ่มสเกิร์ตข้าง เพิ่มสเกิร์ตหลัง เพิ่มสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม กล้องมองหลัง เพิ่มเงิน เก้าพัน อุปกรณ์ภายนอกของ Suzuki Ciaz อาร์ เอส ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจกสีตัดแสง ไหล่ฝากระจกหลัง ที่ปัดน้ำฝน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับแสงแบบกลางวันและกลางคืนได้ ยางและล้อ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า บวกล้อกระทะ พร้อมฝาครอบดุมล้อ อุปกรณ์ภายในของ Suzuki Ciaz อาร์ เอส ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ด้านหน้า สาม ตำแหน่ง ตอนกลางห้องโดยสาร สาม ตำแหน่ง บริเวณคอนโซลด้านล่าง แผงบังแดดคู่หน้า พร้อมช่องเสียบนามบัตรด้านคนขับ พร้อมกระจกแต่งด้านหน้า ด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า มือจับผู้โดยสาร สาม ตำแหน่ง ที่วางแก้วน้ำและที่วางขวดน้ำ แปด ตำแหน่ง ช่องเก็บสัมภาระบริเวณประตูหน้าหลัง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลหน้า ด้านล่าง พร้อมไฟส่องสว่างแบบฝาปิด ช่องจ่ายไฟสำรอง สิบสอง โวลต์ บริเวณคอนโซลกลางด้านล่าง ที่พักเท้าสำหรับคนขับ มือจับประตูด้านในโครเมียม เบาะนั่งด้านหน้า พร้อมผนังพิงศีรษะ สอง ตำแหน่ง ปรับตำแหน่งสูงต่ำบริเวณคนขับ เบาะนั่งด้านหลัง ผนังพิงศีรษะแบบ Integrated สอง ตำแหน่ง ที่วางแขนด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของราคา Suzuki Ciaz จี แอล Plus ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า นั้น อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท Toyota Yaris Ativ Entry ปี สองพันสิบเก้า Toyota Yaris Ativ คือรถเก๋งซีดานอีโคคาร์จากแบรนด์ Toyota ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทย แถมยังเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกต่างหาก แต่จัดอันดับจากที่ไหนก็ต้องมีชื่อของรถยนต์รุ่นนี้ติดด้วยทุกครั้งไปนะครับ โดยในรุ่นปี สองพันสิบเก้า นี้ Yaris Ativ นอกจากภายนอกจะออกแบบให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น เน้นความคมชัดของเส้นเงา ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Light Guiding ภายในรถเก๋งยังจัดเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอสัมผัส ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธได้ พวงมาลัยแบบ Power พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบสตาร์ทด้วยปุ่มและอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทันสมัยไม่น้อยหน้าแบรนด์อื่นเลย ในด้านของเครื่องยนต์ Ativ Entry มาพร้อมเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี Dulux วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบสอง แรงม้า แต่ปล่อยมลพิษน้อย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้มาตรฐานยูโร ห้า เป็นรถเก๋งราคาถูกที่ชาวเมืองชอบมาก นั่งสบาย ฟังก์ชันครบ ไปต่อง่าย แถมรถเก๋งราคาไม่เกินแสนอีกต่างหาก ในส่วนของราคา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท